เหมือนเดิมเช่นเคย ทุกๆ เช้า สวนสัตว์ สวนสัตว์เปิด <laughs> สวนสัตว์เปิด น้องกวางก็จะออกมาหากินตามปกติ ก็เริ่ม หิมะเริ่มละลายไปแน่แล้ว ก็จะมีหญ้า ก็เป็นแบบจั่งใดล่ะ มีหญ้าเขียวอ่อนๆ แบบโผล่ขึ้นมาให้ได้ชมโฉม <laughs> น้องๆ ก็ได้มา พอได้หากินเนาะ พอได้หากิน พอได้ มันก็ต้องมีอะ เขาจั่งออกมาน่ะ รู้สึกจะเป็นฝูงแรกตอนเช้า ก็จะมีแบบได้หลายฝูงที่ข้ามฟากมา แล้วก็ข้ามภูเขาลูกนี้ไป ก็จะเป็นอีกดินแดนแห่งการทำมาหากินของเขา ท้องฟ้าก็จะแบบสีแบบ อื้อหือ เหมือนต้องมีเหตุอะไรสักอย่าง ปรากฏการณ์แบบนี้บอกให้เลย ทุกคืนนะเนาะ ทุกคืนเลย หลังจากที่มีสีท้องฟ้าสีสดสวยแบบเนี้ย สีส้ม สีแดง สีเหลือง สีหยังก็ว่าไปอะ เริ่มตอนเฮาแล้วแลงอะ ลมแบบ อยากให้มาสัมผัส สุดยอดอะ มันเป็นปรากฏการณ์ที่คือแบบตรงตามที่เขาเว้าไว้ ก็คือถ้ามีท้องฟ้าสีแบบเนี้ย มื้อต่อมาหรือว่า ณ ขณะเวลาต่อมาน่ะ มันจะมีลมพายุที่เป็นลักษณะของลม มันก็จริง แล้วก็เป็นจริงตลอด คือมีลมอย่างแรง แต่ทุกอย่างก็เหมือนเดิมเช่นเคย ค่ำมากะกินข้าวนอน ตื่นเช้ามากะออกทำมาหากิน ดำเนินชีวิตไปตามปกติ บ่ต่างกัน บ่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ ชีวิตสัตว์เมืองหนาว บรรยากาศตอนเช้ามาให้เบิ่งมาให้ชมกัน เขาออกมาจากป่าแหละ แต่หม่องที่เขาอยู่ในป่าน่ะ บ่รู้เขาอยู่กันแบบใดเนาะ หน้าหนาวหิมะนี่หลาย เขาอยู่กันแบบใด ก็จะเห็นแค่ช่วงที่น้องๆ เขาออกมาหากินตอนเช้า เขาบ่ย้าน เพราะว่าเขารู้ว่าคนบ่ได้เป็นอันตรายต่อเขา เขาก็เลยมีความคิดว่าปลอดภัย เดินสง่างามเลยแหละ พอแต่ผ่านไปก็คือผ่านหมู่บ้านเนี่ยเนาะ ผ่านหมู่บ้านนี่ก็จะเป็นแบบ จั่งใดล่ะ มีแนวกินอะ บางบ้านเขาเจ้าก็เอาไอ้พวกผลไม้หรือว่าเศษอาหารมาวางไว้ข้างนอกอะ เขาก็ได้กินอะ มันก็เลยเป็นอีหยังที่แบบ ความผูกพันหรือว่าสิ่งที่เขาเคยได้รับอะ เขาก็เลยคิดว่ามันบ่แม่น มนุษย์บ่ได้มีอันตรายกับเขาประมาณเนี้ย บรรยากาศยามเช้ามาฝากเหมือนเดิมเช่นเคย กับน้องๆ กวางน่ารัก สวนสัตว์เปิด